สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้เห็นแล้วครับ เจ้าปีศาจไขลานครับ ขับโดยหัวหน้าจอยจอมโหด โอ้โหปีกนี่ยังไม่ได้เอาถอดออกเลยนะ ตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาลหรือไงเนี่ย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ แอร์เสียนะ แอร์เสียหัวหน้าโจ้ยบอกว่าแอร์เสีย พัดลมไม่หมุนครับ ผมบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกหัวหน้า หน้าหนาวพอดีแหละ แกก็เลยบอกว่า ไอ้หน้าหนาวไม่ใช่หรอกแต่ไอ้ฝุ่นนี่มันเข้าไปข้างในเต็มหมดเลย อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะเสียงแจ้วแจ้วแจ้วเจ๊พึ่ง นี่ ใครที่ไม่เห็นหน้ามานานี่วันนี้มาพร้อมเลย มาพร้อมทีมงานเลยนะ รถไถก็มา เทพบุตรฟันหลอผมก็อยู่ข้างหน้า อ่ะวิ่งปากบ่อครับวิ่งปากบ่อ วันนี้มาเยี่ยมเยียนแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3 โมงกว่าๆเอง บอกว่าได้ไปแล้ว50 กว่าเที่ยวนะ เกือบ60แล้ว โอ้โห งานวิ่งปากบ่อ3 คัน ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆจะได้60 เที่ยวแล้ว ก็เจ้าปีศาจเนาะ ใส่สักบุกกีสักบุกกีเลย ใส่ไม่กี่บุงกีก็เต็มแล้วเหยียกกระปิ้นเหยียกกระปิ้น เด็กสจวตบอกว่าขาผมเริ่มบวมแล้วครับเฮียสานะโอ้โห วิ่งใกล้ๆแล้วเจอเจ้าปีศาจฮะ เอา ไปเต็มแล้ว ติดปีกเลยนะ บ่อลูกนี้เมื่อวานจำกันได้หรือเปล่า ที่ผมพามาดูครับเจ้าส้มเช้งมาลอกสระเก่าอ่ะ ผลสุดท้ายเจ้าของเปลี่ยนใจ บอกว่า ไม่ลอกและขยายดีกว่าเอาดินไปลงของตัวเองครับ มีหน้าล่ะเมื่อวานถึงมีเวลาเหลือไปขุดตอยูคา50 ไร่ ไอตอยูคานั่นก็บอกว่าว่างตอนไหนค่อยไปขุดก็ได้ ไม่รีบไม่ร้อนครับงานขุดตอยูคาเอ้ยตอยางดิพูดผิดตอยาง50 ไร่ ไม่รีบครับไปเรื่อยๆมาเอางานนี้ก่อนครับ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมงานลอกสระเมื่อวาน มันเสร็จเร็วแท้นู่นเห็นไหมฮะ สภาพเมื่อวาน เชงลอกไปถึงแค่นู้นเอง ที่ว่า มาแล้วไม่มีปลาเลยหัวหน้าโจ้ยหาปลาไปก่อนแล้ว โอ้ ยังคงไวเหมือนเดิมนะ เจ้าปีศาจเนี่ย ดูดิสามมุงกีมันก็จะล้นแล้ว ตักอุ้มแถมติดปีกอย่างนี้ฮะ เด็กสจวตถึงบอกว่าขาผมเริ่มบวมแล้วเฮียสาเหมือนกัน ปากบ่อโอ้โหวันนี้จะไม่ได้200 เที่ยวเลย วิ่งระยะไม่ถึง50 เมตรด้วย นี่ข้างหน้าเนี่ยที่เท รถไถก็ดันปรับอยู่นั่นแหละ มันอีดอาร์ตอีดอาร์ตอะไรเงี้ยนะ โอ้โหดูแต่ของเล็กๆมาดูของใหญ่ๆมันทำไมมันน่ากลัวงี้ ทีแรกตักไปชั้นหนึ่งก่อนนะตักหน้าดินไปชั้นหนึ่งก่อนที่ความลึกเมตรหนึ่ง แล้วก็ทดเจ้าปีศาจลงฮะ ให้ต่ำลงแล้วก็ล้วงเอาความลึก ตามที่เจ้าของต้องการ แต่ถามว่าล้วงถึงเลยไหมก็ถึงอยู่ แต่คัดหน้าดินไปก่อนครับพูดง่ายๆคัดหน้าดินออกไปก่อน ทนฝุ่นไปก่อนหัวหน้า นี่แหละหน้าหนาวสบายดี แอร์อย่าค่อยทำก็ได้ฮะช่วงนี้มันหน้าหนาวอยู่แล้ว นี่สามโมงกีปิ้นสามโมงกีปิ้น ตักอุ้มๆอย่างนี้ฮะ มีปีกมันก็อย่างนี้แหละมันดีอย่างนี้แหละฮะไม่ต้องปัดให้เสียเวลา ดึงทีเดียวเลยฮะ ดึงทีเดียวเลยครับ อ่ะ นี่ ถอยให้ทันเถอะหกล้อน่ะ ถอยให้ทันเลย โอ้โหชั่วโมงกว่าๆล่อไป60เที่ยวแล้ว ความลึกก็เอาระดับเดิมเลยนะ โอ้ ดินดาน ดานล้วนด้วย อย่างเงี้ยเป็นบ่อหน่อย ไอ้อย่างเมื่อวานเนี่ยผมว่าไม่เรียกบ่อหรอกเรียกคลองมากกว่า <laughs> มันไม่กว้างมันแคบมันยาว อย่างเงี้ยเพิ่มขนาดความกว้างมานี่ดูเป็นบ่อหน่อย บ่อสี่เหลี่ยมพื้นผ้า พอผมมาถึงก็จอดคุยกันเลยนะ นี่พอคุยเสร็จก็ขึ้นมาทำงานต่อเลย ดีหน่อยเจอดินแห้งฮะ <laughs> ถ้าดินเปียกนี่ปวดหัวเลย เจอดินแบบนี้สบายๆเลยฮะ เอ๊ะวันนี้คิดยังไงเอาเจ้าปีศาจ มาออกงานเนี่ย อ้าว เหลืองอลามงามแท้ นี่ถ้าบริษัทคันนี้ มีสีเขียวอีกสักคันนึงเอ้ยมีสีแดงอีกสักคันหนึ่งนะ โอ้โห ผมว่า แจ่มเลย สีแยกไฟดีแท้ๆนี่แหละ <laughs> เขียวแดงเหลือง เจ้ารถคงโกยนี่กลายสภาพเป็นรถโม้ปูนไปแล้วนะ ถ้าจำกันได้ฮะ คันขาวแล้วฮะล้อใหญ่ๆยางใหญ่อะ ทำเป็นรถโม้ปูนไปแล้วตอนนี้ก็เหลือหกล้อดำไว้3คันครับ แม่ยังสภาพนี่ยังใช้ได้อยู่เลยเจ้าปีศาจเนี่ย ยังไวอยู่เลย คล่องตัวไวด้วย อยากจะยืนใกล้ๆนะแต่กลัว หัวหน้าโจจะพลาด มาโดนผมแต่แกก็ไม่เคยพลาดหรอกนะ สำหรับการแกล้งอะ โอ้เจาะลงไปได้ลึกก็ได้สบายนะ ดินยังไม่เจอดินแข็งอะ ถ้าจะเอาลึกกว่านี้ก็ได้นะเจาะได้สบายเลย ดินยังไม่แข็งครับยังไม่เจอดินแข็ง โอ้ <laughs> ดินใส่หัวเก๋งเลย ผมอยู่ใกล้หรือเปล่าหัวหน้าโจ้ยก็เลย ไม่อยาก ยื่นออกมาไกลฮะนี่ดินก็เลยใส่หัวเก๋งเลยเมื่อกี้ สามคันปิ้นสามคันปิ้น ปิ้นนี่คือบีบแต่นะ ทีเทก็สบายฮะ โอ้งานนี้ กินหมูชัดๆ กินหมูส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่า อ้าวเอาไปอะไรไปอะไร โอ้โหเบิ้ล ผมว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะ ถ้าตักแบบนี้วิ่งคล่องๆแบบนี้ วันเดียวน่าจะจบ200เที่ยวเนี่ย คนที่หนักใจที่สุดคือ เทพบุตรฟันหลอผมครับรถไถ จะดันทันหรือเปล่านั่นเองฮะ กลัวอย่างเดียวครับกลัวรถไถจะดันทันหรือเปล่า นี่ถ้าหน้าร้อนด้วยฝุ่นอย่างนี้ด้วยโอ้โห คงจะหงุดหงิดหน้าดูเลยหัวหน้าจร๊ย แต่นี่ดีที่ว่า มันเป็นหน้าหนาว อุ่นไปในตัว อ้าวดูสิ หกล้อไม่ทันนะ หายไปเลยอะจอดอะ นู่นเพิ่งมากัน ขนาดเทใกล้ๆนะ โอ้โห3 รุม 1เอาหัวหน้าจร๊ยไม่อยู่ครับดูดิ ต้อง <laughs> ชูรอจอดรอเลยอะ โอ้ย ไปเรื่อยๆก็ได้หัวหน้า ไม่ต้องรีบขนาดนั้น <laughs> เด็กจะจวดยิ่งบอกอยู่ว่าผมเริ่มปวดน่องแล้ว อ่ะ วันนี้ผมก็พามาดูนะ เพิ่งเห็นครับเปิดฤดูกาลนี้เพิ่งเห็นเจ้าปีศาจครับ โดยมากจะเห็นเจ้าส้มเช้ง นึกว่าจะไม่ได้เจอเจ้าปีศาจ ได้ไวขนาดนี้นึกว่าจะรอไปเจองานใหญ่ๆวันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับเปิดฤดูกาลมาเห็นเจ้าปีศาจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ